หลายครั้งมีคนป่วยมาเล่าให้ฟังว่าไปโรงพยาบาลน่ะไม่ดีเลย ไม่ได้ยาตามที่อาการเจ็บป่วยเลย เคยได้ยินไหม สวัสดีค่ะ พบกับลัดดาวัลย์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคำตอบสามข้อที่ควรจะเตรียมไว้เมื่อเราจะต้องไปโรงพยาบาลค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราได้รับการบริการถูกกับโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมข้อมูลใหม่ๆนะคะ คำถามสำคัญสำคัญที่เมื่อไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอจะถามนะคะ ก็หนึ่งหมอจะถามว่าเป็นอะไรมานะคะ เราก็ให้ตอบ อาการป่วยที่เราเป็นสักหนึ่งถึงสองอาการก็พอนะคะ ว่าเป็นอาการยังไง เป็นที่ไหน แล้วก็เป็นมาเมื่อไหร่เป็นกี่วันแล้วนะคะ ที่เจอนะคะก็คือ พอคุณหมอถามนะคะ คนป่วยก็จะบอกว่าเมื่อห้าเดือนที่ผ่านมา มีอาการจิบนู่นปวดนู่น แล้วก็พออีกสองวันก็เป็นอาการนั่นอาการนี่ไล่มานะคะ คุณหมอก็จะบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น อาการที่ป่วยที่ต้องมาพบแพทย์จำเป็นต้องมาพบแพทย์นี่แหละค่ะ มีอะไรบ้าง ลืมไปเลยคนป่วย พอโดนโดนสกัดกั้นความคิดนะคะ คิดไม่ออกเลย ก็บอกอาการไป ก็เป็นอาการบางครั้งก็เป็นอาการจริงๆที่เราต้องการ จะให้หมอตรวจ แต่บางครั้งก็เป็นอาการลองๆมาค่ะ มันก็เลยเหมือนว่าปัญหาใหญ่ๆที่เราเป็นปัญหานะคะ ไม่ได้รับการแก้ไข ในการรักษาของแพทย์นะคะ บางทีก็คือจะรักษาแบบครั้งเดียวห้าโรคไม่ได้ ไม่เหมือนเราไปจ่ายตลาดนะคะ ว่าเราต้องซื้อทุกอย่างตามที่เราประสงค์ เพราะว่าบางครั้งยานะคะ ที่ทานเข้าไปมันก็จะไปทำลาย ตัวยาซึ่งกันและกัน ยาออกฤทธิ์ได้ไม่ดีค่ะ คำถามที่สองที่จะพบบ่อยก็คือหมอก็จะถามว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหม ถ้าหากว่าเราเคยไปโรงพยาบาลประจำประจำนะคะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าจะมีประวัติของเราอยู่แล้ว แต่หากว่าเราไปอีกโรงพยาบาลอื่นอีกเมื่อไหร่ คำถามนี้ต้องเป็นคำถามเด่นๆที่คุณหมอจะถามแน่นอนเลยค่ะ ก็ให้ตอบคำถามคุณหมอไปเลยค่ะ ว่าเราเป็นโรคอะไร เบาหวานความดันไขมัน โรคหัวใจ โรคเกาต์ โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง แล้วก็พร้อมกับเอายาไปด้วยค่ะ ให้คุณหมอดูว่าเนี่ยเราทานยาตัวนี้ เพราะว่าบางครั้งอาจจะเป็นตัวยา ที่คุณหมอให้มาไปซ้ำซ้อนกับยาที่เรามีอยู่ทำให้เรา กินยาเพิ่ม ปริมาณมากขึ้นซึ่งไม่มีผลดีต่อตับไตเรานะคะหรือไม่งั้นไม่ต้องบอกว่าให้คุณหมอแบบว่านั่งดูดวงให้นะคะว่าถ้าคุณหมอเก่งคุณหมอต้องรู้สิคะว่าดิฉันเป็นโรคอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะและสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งเป็นคำถามที่สามคุณหมอก็จะถามว่าแพ้ยาอะไรมาบ้างนะคะเคยแพ้ยาอะไรไหมนะคะเราก็เตรียมตอบเลยค่ะว่าเราแพ้ยาอะไรบ้างนะคะเพนิซิลลินหรือยาอะไรต่างๆนี่ เพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลถ้าเราบอกยาตัวนี้ไปแล้วนะคะ ทางเภสัชนะคะก็จะบันทึกไว้ในประวัตินะคะ คุณหมอก็จะได้จัดยาที่ไม่ใช่ยาที่เราแพ้ให้เรานะคะเอายาอื่นมาทดแทนให้ในยาตัวนี้ค่ะ นี่ก็เป็นข้อคำตอบนะคะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำคัญที่เราจะพบได้เมื่อเวลาเราไปโรงพยาบาลนะคะก็ให้เตรียม ก็ให้เตรียมข้อคำตอบพวกนี้ไว้การเตรียมไว้อย่างนี้ค่ะจะทำให้เราค่ะเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลรักษาเฉพาะอาการสำคัญสำคัญจริงแล้วเราก็จะได้ทานยาเท่าที่ร่างกายเราการเจ็บป่วยเราต้องการจะไม่ได้กินยามากเกินไปหรือทำให้เราแพ้ยาได้ง่ายแล้วก็จะทำให้การไปรักษาพยาบาลครั้งนั้นมีคุณภาพสูงสุดค่ะและยังทำให้เราไม่เสียอารมณ์นะคะในการรับบริการครั้งนี้เหมือนว่าเราไม่ใช่ตัวรีบเล็กโดนเจ้าหน้าที่พูดเสียงดังๆเราก็ตกใจแล้วอันนี้ก็ลัดดาเข้าใจเลยนะคะพอดีบางทีคุณยายมาเล่าให้ฟังนี่ก็สงสารคุณยายเหมือนกันค่ะ ก็ฝากไปด้วยนะคะถ้าหากว่าใครเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้ดูคลิปนี้ก็ฝากให้ดูแลคนไข้ด้วยค่ะ ส่วนมากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็จะจะพบเจอสำหรับสถานบริการที่เป็นโรงพยาบาลของรัฐ สถานบริการของรัฐเป็นเสียส่วนมากนะคะเพราะว่าคนไข้มีจำนวนเยอะนะคะต้องต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะคะ แต่ในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เลยค่ะก็คือ วี ไอ พี ค่ะเพราะว่าเราก็ได้จ่ายเงินซื้อ ความสะดวกสบายเรานะคะเป็นการ ได้ ได้รับบริการตามตามนั้นค่ะแต่ถ้าหากว่าสถานบริการของรัฐนะคะถ้าเราเข้าใจ ซึ่งกันและกันเสมือนว่าผู้ป่วยค่ะเป็นญาติเราคนนึงเป็นพ่อแม่พี่น้อง เราบริการด้วยใจตอนนี้ก็จะเป็นเสน่ห์เลยนะคะถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะมีเรื่องเล่าต่างๆที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆนะคะก็สามารถที่จะเม้มมาได้นะคะเดี๋ยวลัดดาก็จะไป ค้นคว้าตอบคำถามให้นะคะเพื่อจะได้แบบว่าดูแลซึ่งกันและกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ